สวัสดีค่ะ ฟ้านิชภาเมฆกรุจิตนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าของร้าน scentara สปานะคะ อยู่แถวรามคำแหง 158 นะคะ ก็เพื่อนแนะนำมานะคะว่าที่ครอบครัวของเพื่อนมีการซื้อตัวเตียงหิน GNR เข้าไปใช้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการนอนเตียงหินนี้ แล้วก็แนะนำให้เราว่าเราอ่ะเป็นร้านสปา ก็อยากจะให้แนะนำมาใช้กับลูกค้าของเรา เราก็เลยติดต่อทาง GNR แล้วก็เอาเตียงหินเข้ามาใช้ในร้านของเรา แล้วก็ผลตอบรับลูกค้ามีความพึงพอใจในทรีทเมนท์ที่เราเอาเตียงหิน GNR เข้ามาใช้นะคะ ก็จะรู้สึกการนวดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หลังจากที่นอนเตียงหินนี้ไปแล้วนะคะ จริงๆ เริ่มใช้ที่นอนหิน GNR ประมาณ 8 ปีแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้นะคะ ด้วยตัวเองเลย ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นทั้งเรื่องของการแก้อาการปวดนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ในด้านอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกสบายตัวขึ้น ก็เลยตัดสินใจนำมาใช้กับที่ร้านค่ะ ที่ร้านนะคะใช้ตัวเตียงหิน GNR กับโปรแกรมนวดไทยอายุรเวทนะคะ แล้วก็นวดอโรมาแบบอายุรเวทนะคะ หลังจากที่ลูกค้าใช้ตัวเตียงหิน GNR กับโปรแกรมที่ร้านแล้วนะคะ ก็ลูกค้ารู้สึกดีขึ้นนะคะ ก็คือรู้สึกเบาตัวขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ากลับไปบ้านเนี่ยแล้วนอนหลับสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการที่ร้านบ่อยมากขึ้น แล้วก็โปรแกรมก็ได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยค่ะ ที่ scentara ของเรานะคะ ก็ใช้เตียงประมาณ 15 ตัวนะคะ ตั้งแต่นำเตียง GNR มาขายที่ร้านนะคะ ก็จำหน่ายไปแล้วมากกว่า 30 ตัวนะคะ ก็โปรแกรมที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมตัวนวดไทยอายุรเวทบนเตียงหินนะคะ ก็ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆค่ะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนะคะก็จะเป็นตัวอโรมาบนเตียงหินนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ให้การตอบรับมากๆเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ใช้ที่นอนหิน GNR นะคะ ก็มีความประทับใจก็คือตั้งแต่นอนไปในส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็นอนหลับสบายขึ้น แล้วคนในครอบครัวก็ได้ใช้ตัวเตียงหินนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกสบายขึ้น แล้วก็อาการที่ปวดเมื่อยดีขึ้นนะคะ แล้วเมื่อนำเตียงมาใช้กับลูกค้าที่ร้านนะคะ มาจัดโปรแกรมก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในการนวดนะคะ แล้วก็ลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็นำไปบอกต่อด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคนที่ชอบการนวดนะคะแล้วก็ชอบการทำสปานะคะก็อยากเชิญชวนมาใช้บริการตัวทรีทเมนท์ที่มีการนวดด้วยเตียงหินร้อนนะคะแล้วก็มีการทำสปาบนเตียงหินนะคะจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะถึงผลลัพธ์ความสบายนะคะของการทำทรีทเมนต์อยากเชิญทุกคนมาใช้บริการนะคะตัวเตียงหินแล้วจะเห็นความแตกต่างแน่นอนค่ะ ร้าน scentara สปาของเรานะคะอยู่หน้าปากซอยรามคำแหง 158 นะคะอยู่ติดริมถนนรามคำแหงเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 025405455 นะคะแล้วก็เรามีช่องทาง Facebook แล้วก็ LINE นะคะ scentara นะคะสามารถดูข่าวสารโปรโมชั่นตรงนั้นได้นะคะแล้วก็มีโปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมที่อยากจะเข้ามาใช้บริการนะคะก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มของทุกวันเลยนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ